กดเลยนะเปียมันก็
ยิงต้ม บอก
ตั้งหอตับอันนี้ ทักทายสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและรับชม มื้อนี้เฮาก็สิเดินทางเข้าป่าอีกได้ พอดีตอนเมื่อคืนนี้เมื่อเมื่อคืนนี้เฮาออกมาแต่ป่านะแต่ว่า รถเฮาเพเฮาได้ยืมอันบุเล่รถเข้ามาแต่มื้อนี้เฮาต้องเอาไปส่งเขานะเพราะว่าเขาก็อยากออกจากป่ามื้ออื่น พอดีไปพอทีมงานในพานแอดเพิ่นขึ้นไปพอดีรถเฮาเพก็ยืมอันเพิ่นมา ไปมื้อนี้ก็สามคนในพานกองในพานปลาซิว เห็นได้ได้แล้วบ่
มาซื้อมันเอา
อืม
อืม
มันเอาทันแล้ว
รถในพันปลาซิวก็เลยเอาเสือกมัดเอาแหละ
รถพักได้
<laughs> อย่านอนเท
เออ น็อตมันตาย เจ็บมือ
นี่นะ เมื่อมาเมื่อคืนนี่ได้ยืมอันเขามาเพราะว่าอันเฮามันใส่บ่ได้ ก็จำเป็นได้ไปส่งเขามื้อนี้ เฮาออกก็ตอนค่ำๆได้ ซับบ่ได้พักเลยนะ
อืม
เพราะว่ามาก็เดึกแหละ
การแบบทาง
อืมการไปนำทางเลยมื้อนี้
เอาแล้วบุบีเลย
เอาแล้ว มื้อนี้เพื่อฮอดป่าก็คือสิเดึกพู้นแหละมื้อนี้นะ เพราะว่าเฮาออกก็ค่ำเลยนะบ่ได้บ่ได้มีเวลาพักผ่อนเลย ทางแท่นี้แห้งละ แต่เก่าน้ำหลายๆอยู่นี่นะ
โอ้มาแห้งเลย มาแห้งเลย
มือเฮามานะก็ยังมีน้ำอยู่เนาะ มื้อนี้แห้งเลย เมื่อคืนนี่เฮามานะ ท่านหอดใจสามบีรถก็แตกละ
มันขี้เชิงพุ่นหมูเหยียบเหี่ยวนะ
เป็นขอบเจ้าแล้วนี่นะ ที่โพนลายหนังเบิ้งนี่เตะเลย อะโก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 
มันรูดซื่อๆบ่ได้แตกฮะ
บ้านี่ ดุดบ่
ว่าแต่ขอบมัน
อืมขอบขอบมันตื่นบี
ขอบตื่น ขอบตื่น
บีอันเดียวเลยกับอันตัวนี้นะ
อืม
บีขอบตื่น
โอ้ มือกับตมนี่
โป้แล้วบ่ <laughs> โอ้ท่านนี่เป็นป่ากระสะทั้งหมดเลย เอามาทางลีขี้ต้มนะอยู่นี่ ยังปลาบ่ โอ้
น่าเสือคุก
ปลาคอ
เสือคุก
มาหอดบ้านนี่คำเลย บ้าน อยู่สุดท้ายหมู่และบ้านนี่ทางขึ้นป่า ใส่เลขหนึ่งเอา เสียงมันบ่ตกมันไปได้ตลอดเลย เออ
นี่ก็จูบเนาะ
เออกำลังเหนียว บัดน้ำแห้งกว่านี้แห้งเหนียวได้ เมืองทางนี่เฮาว่าสิตัดพดใส่ก่อนอันนี้กะ ยากอะลิ เหนียวเลย ไปไปนี่เฮาวางแผนเลยนะจะเอาขึ้นพี่ มันเงียงก็อาศัยคนว่าอาศัยว่าเฮาอยู่เอา เพราะอาญามันปีน มันให้ปีนลังมันตกทางหนึ่ง โอเคเสียลงมาเลย โอ้สบายเลย <laughs> แม่
เอ๊ะ
ว่าสบายบักท่า
ออกได้ไหมนะกล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม้ก็ก่อน
โอ้
ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วนะ คือสีเด็กกูแล้วหอดที่พักนะ มืดเลยนะตอนนี้ก็ นี่นะตามทางไปก็ได้ครบ ตอนนี้เราก็ได้มาหอดที่พักนะ เราสิมานอนนี้มื้อนี้
เลือกผามันหีแล้วกอง
มาหอดก็สิได้ดังไฟไว้แล้วก็ กางพะยางไว้นะ
มกอง มันหีหรือผาน่ะ
ผาผาจริงนะ
ผาจริงนะ
จีเด้
ผาจริงนะพันนั่นน่ะ
ผาจริงนะ
ผาตัวบ่
นะมาหอดก็กลางบอลอยู่บนเสา เพราะว่ายามนี้จันฝนตกเลย ตอนนี้ก็ในผ่านกองกำลังดังไฟ
หนังไฟหางลูก
กี่ยัง
หนังไฟเป็นท้า
อันจีอันกบหน่อยเก็บมาทำทางนะบ่
มันเป็นจี ปีกน้อยมาทางนั่นแหละมันมี
มาหอดกะ ตับแจวนี่แหละกินข้าวมานี่ ตำแจวกินกับยัง กบก็ได้ตัวหนึ่ง โอ้ย
กูกับปลาคอนะคน
กินเถอะแจวนี่ก็พอละ โอ้ยไฟใหม่แต่กบกะ
เอามาฮอดค่ะ
แล้วก็มาอุ่นท้องซะก่อน ปนกบ ตัวหนึ่งกับ ปลากั่งบ่
อืม กดประกัน
อันนี้ก็แจว
ปากคอกัง
เนี่ยหิวข้าวแห้งบ่
โอ้หิวเฮ้ยเหมืออยู่ซ้ำไปเลยนี่
กินอุ่นท้องอย่างไปหากาดนะ
อืม
อ่ะตอนนี้เขาก็กินข้าวกินน้ำแล้วนะ สิไปหาการบัดนี้แล้วเอาเบรรถนี่ไปคืนเขาพร้อม
คือมาสอนเก่ามันดิ
นะบัดนี้เขาก็เอาเบรไปส่งนะไปกับนายพรานปลาซิว
แม่นใส่ข้อนี่ใส่ข้อค่ำนี่
เออ ของใส่ข้อไว้เลยแหละ
ไป
พอดีเขาย่างกายมานี่พอหมูกินมากระบกนะ แต่ลัดบ่ทันมันซ้ำ นายพรานปลาซิวยังสั่นอยู่
คือคนได้ยิ่งอยู่นี่นะ
บอกเขาไปลัดนะท่านแล้วได้ แบบแนม ประมาณห้าหกเมตรนี่แหละ แต่ว่ามันแนมบ่เห็นมัน
นอนนี่พอดีเลยอ๋อตุ๊ก ที่กูเก็บกูเก็บอยู่
หมูใหญ่ครบแล้วมันออกก่อนแล้วหมูใหญ่นะ ก็ไปลัดนะท่านแล้วแต่ว่า มันถึกกึนมันคืน
ยังกูเก็บกูเก็บอยู่นี่นะคอยเฮามา ข้างยังไฟวิบวิบอยู่
ลงพู้นแล้ว มันเกี่ยวลงใต้พู้คอยโค้งไปนั่นนะคอยไปลัดพู้นละ
เห็นแล้วก็ยิ่ง
โย มันบ่เห็นกระโตมันได้ยินแต่เสียงกับกกไม้ติงนุ่มๆนะ อืมหลายโต มัน เพราะว่ามันอิ่มแล้วมันกินมันกระบกมันเข้าแต่ดนแล้ว เอามาแล้วมันออกพอดี ว่าจะเอาไปเละไปคืนเขาก็ไปทันหอดเท่านั้นมานี่พอหมูกินมากระบกก่อนเลยพากันอ้อม ดนเติบเลยได้อ้อมอยู่นี่ก็ พากันไปใส่เลยเด้
ตายหมดเลย นี่ไปอยู่บอลเลย
ตื่นตื่นตื่น
เอ้า
<laughs> ยันว่าพักกันเมื่ออะไรได้โอ้
โอ้ย
รุ่นอยู่ยันยันบ่พอซุมเจ้านี่อย่าว่าเมื่อล่ะ
อะไร เมื่อได้เอาตัวไปโลด อะไรพักอยู่เท่าได้เลย
นั่นได้หัวหน้า
โอ้จะว่าไปใส่หมดเลยได้
ห่วย
ไปใส่ตะพานแอดเด้
มาแน่นไปเผาให้เลย
พอก็มาให้
เออ
อันกกอันว่าวนะบ่
เออแม่น
อืม
เพราะว่าเห็นหอยหมูหอยอย่างอะไรก็เลย
เออเห็นหมู
เปไปเลย
เอา
โอ้
ส่งมาได้นี่ เอาพวกว่านั่นเลย
เกือบได้ยิงหมูมาได้นี่นะ
เอาเลยไม่ใช่
เป็นซิปหมูนะ
ว้าโธ่
มันออกมาแต่นี่ปันกกใหม่นี่แหละบ่เห็นกระโตมัน
โอ้ยจะว่าหมานแต่ไปจุดอะไรก็พอ
<laughs> แม่นบุ่มใจนะโอกาสได้มีรุ่นอยู่นะ
ว้าโธ่
แล้วเติม
ก็ม่วนแล้ว
ไปจะฆ่านี่ดิ
อืม มองทางลุมในป่ายาค่าเด้
ส่วนดานเนี่ย
เอออยู่บนแถวรถเพนะ
เออ เออมองรถเพ่แหละ
ยับมาหน่อยนึง
งานพ่อมือเว้นนี่ไอ้แอนพ่อเนี่ย
อืม
เฮาเฮ็ดอยู่หอนมันดุดบนบนจอดรถนั่นเนาะ
เออบอลจอดรถนั่นแหละเข้าในนะ
มันอยู่หันเถิงหมู
อืม มันวนกินมากระบกอยู่หันเบิ่ง
มีโคกระบอกในหันนะ
มีเข้าไปในนะ
เข้าไปในลายปะนะ
อย่างข้างๆเสียงตบตับตบตับอยู่โอ้ว่าหมูอันนี้
โอ้
ออกไปหลัด เพิ่นนี่เขาตำลังหมูอันนี้ไปหลัดทางหน้านะ
อืม
วืกมาสามสี่โตตัวหน้า เสียงหมูน้อยนะก็ออนแอดออนแอดอยู่
หมูแม่ลูกอ่อน หมูนั่นเนาะ
กับบ่ออนได้ลูกมันก็
ดังเลย
ประมาณศอกปลายผู้แล
เอ
หมูลูกปบนะ
อ
นะมาฮอดบอลกับนายพรานแอดกับเพิ่นบ่อยู่
อ่า
มีแต่ทีมงานเพิ่น
ไม่เผาโอ้ให้เลย
เฝ้าบอลอันนี้ก็ <laughs> นายพรานแอดไปเฝ้ากงให้เนาะ
แมน
ได้กระหอกยักโตนี่ หมดงามตึกเลยดอกกระหอกกะ
เออว่าแต่ไพ่มอดดอกพุ่มก็โลดหมดกับพุ่ม
<laughs> ไฟหมอดขึ้นเลยหมดงาม
ซูมไพ่ไว้แล้วก็นอน
ไปแบบนี้ เอามาส่งเบลรถแล้วไปต่อนะไปหาการ นายพรานแอดก็ไปนอนเฝ้ากงให้กู ตอนนี้เขาก็ มาฮอตบอลแล้วนะ ไปการกับบ่ได้ยัง พอหมูอยู่หลายโตอยู่แต่ว่าบ่ได้ยิงมัน มันไปก่อน
ผักเก็บมัน
แต่ ทางนายพรานกองก็มาเลยนะ
มาอะไร
มันก็มาได้บัดนี้ได้
ได้เต็มถุง
โอ้ได้ไก่ตัวหนึ่ง ได้อันอิหยัง นกคอสี่โต
แล้วก็สี่บาทตัวหนึ่ง
บางอีกตัวหนึ่ง
ไก่เกือบเนี่ย
โอ้มาแล้ววันนี้ แสบตา นอน นอนเดึก ตื่นเช้า พากันลุกมากินกาแฟก่อนเดี๋ยวสิไปหาลัดเสา ส่วนในพานปลาซิวไปละ เพิ่นดีใจพอหมู่เมื่อคืนนี้ <laughs> พอแต่บ่ได้ยิงดอกแต่
อืม พอบ่ได้
อืมแต่หาวใส่อยู่
ปลุกมันไปเช้าแล้ว
แสบตาดิ
นอน เนี่ยครึ่งชั่วโมงช้ำ
นอนน้อยเดียว
ห้าโมงนะ ห้าโมง สามสิบนะนอนนะ
ไปลัดตังได
จะไปทางไหน จะไปที่จัก มันบ่โดนเนี่ย
ยามแล้วว่าแหวหมูหั่นนะ
ฮะ ยามไม่โดนนี่เชียว นั่งพูดแต่ดาวจันทร์กับโดนธรรมดาไปเลยอย่าง หลังนี้นี่
เจ้าก็ใหม่อัน
สะนี่
โอ้ สูงโพด
นั่นทุกได้ ฝนตกห้ามก่อน
เหมือนคือฝนจะตกนะเอามา หนึ่งเขา บ่ได้ขอนมันหน่อยโพด โอ้ย
<coughs> แม่นสูงโพด
ตอกลงจนจำน่ะมันสิสูงฮะ ใส่ข้อมันนี่ก็ก้นมันพอดีล่ะ เอามาดูมาถึงนะ โอ้ย
แม่นสูงต่ำนะ
ทางเขา อันดี
ไหนบ่แม่นสูงโพดนะ
สูงพอบ่
พ่อบ่
แล้วทำจังไดจูไฟโอ้ยสูงโพดไอ
โอ้ ดีได้มีตัดลง บีบแนนล่ะ
เนี่ยก็จะเอาเลิกซ้ำได้นี่ อ้าวพอ บ่ได้เอาเคียง
กลึบกึบกับบำเลย
นะรอบนี้เราบ่ได้เอาเคียงมา เราเลยเฮ็ดไม้สามขาเฮ็ดเคียง นะอาศัยกินของเมื่อคืนนี่แหละเพิ่นได้ไก่กับนกคอสี่โต บางอีกตัวหนึ่ง ทางนภานไปซิวได้ไปพอยังเมื่อคืนนี่เมื่อเช้านี่นะ
พอหมูไม่ได้ยิ่งช้ำ
พอมุ้ยละ
อ่าไปผู้เดียวอ้อมีท่านมัน
แห้งโอ้ยแห้งสั่นแล้วเนาะไปผู้เดียวนะ
โอ้ยมีสั้นยังไม่แล้ว
<laughs> แม่นพอมูเลยจะขึ้นกกใหม่ก่อนจังยิ่งนะ
มา
ยันแนวนั้นก่อนเบิ่งเดือนนี่นะ
ปีนกูบกก็ยังยิ่งบ่
<laughs> นี่สุกแล้วบ่เขานี่ อู้ ถ้าเขาสุกจังสิจี ไก่กับนกข้อ
ตรงนี้
เขาก็สุกเลยนะปะนี้
ตรงนี้
อืม เท่าใช่เจอกระชาบ
ต้มน้ำลวกเอาเนอกไก่เนาะ มันจัง
อืม
ข้าวผักเนาะ
ผมดูก็ได้
โอ้ผู้หนึ่งเท่าผู้หนึ่งกินหิวข้าวแห้งบ่เฮ้ย
ที่เขาแห้งนะ
ว่าแต่คืนนี่
ปันถึงก่อน
<laughs> แต่คืนนี้เนาะข้าวน้อยเดียวหนึ่งเมื่อคืนนี้
ไม่กินข้าวคืนนี้ วิ่งเข้าในเดียวหนึ่ง
กี่กี่เขายิงใช่พี่
อืม
โกโก้โกโก้โกโก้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 
อืมข้าวติบเดียว
หวนขนาดเลย
แควยาวเนาะไก่นี่เนาะ
อืมยาวแล้วมันใหญ่เด้ เขามันมีบ่ เอฟ ซี จะได้จะได้เขา
น่ะก็ลกคนลกคอนะ
เดี๋ยวลกคนลกมันเลย
ส่วนเฮาจีไก่คั่วไก่
เพื่อเลี้ยวไว้เด้
อืม ปิ้งไว้เนาะคอ กินตัวไก่นี่กับคักแล้วมื้อนี้นะ
โอ้ตัวใครเนี่ย
ก็ จีแล้วนะบัดนี้ เอาสิมาเอาเพียมันก้อยแจว บอกว่าเพียมันตัวนี้ โคเพียใส่แจว ฟดเลยนะเพียมันก็ อ่าบัดนี้
อันนี้ก็แบบนี้ด้วย นี่ขักในนี้ไง
ซอยกินเลย
อืม
เพียใส่แจวอันนี้
ถ้ากินต้ม บ่
เดี๋ยว
กินย่างต้ม
เนี่ยผักต้มน้ำอะไรลองมากันนะตับหนังห่อตับอันนี้ อืม
ลองกองตับบาทนะ
หนังหยาบละ
แนวละ
อืม
อืม อืมจ้ะ หิวข้าวหรือข้าวท้าเลยเนาะ
อืม
คืนนี้กินข้าวพูดสองชามค่ำข้าวเย็น
อืม
โอ้ยผักห่อเนาะ
อืม
อืม
ไปเดินมาห่อครับเนาะ
ก็เอาสินทำมันหน้าวะ
อืม
เนาะ
อืม
ขันประชุมครับอะไรล่ะ
เห็นไหม สินมันในกระสมเลยได้
อย่ามาเดี๋ยวนี้
อืมคือคือคือดีวะ นี่อะไรกันเนี่ยหรอ ที่ช่วยตัวแดงๆมาเนาะหาป้าพูดตัวแดง เอาช่วยไว้ก่อน
อาหารสิงโตเลยแหละ
อาหารเสือ
มา หาบทหนังกับผู้
เขานะขึ้นไปนะมันจะตกภายแล้วก็
ฮะ
เขาอ่ะ
บีบมะนาวใส่ไหน
มาเถอะ
อืม มากินดีๆนะบีบมะนาวใส่แล้วกัน
อืม
วันนี้กินบดี
กินดีใช่ไหม
อืม มีพ่อพีชมากวอี
อืม อืม
อืม ปลาตัวคักขับไหม
แล้วก็อิ่มนะกินเขาย่างทอในพานปลาซิว กับนายพานกับนายพานกองเพิ่น แล้วก็
เดี๋ยวกินลาแล้วหิวข้าวคืนนี้
เสียงรถตะพานแอดมาเลยนะ เพิ่นสีมาแวเอาน้ำมัน เดี๋ยวเอาไปรัดเพิ่นก่อนเขายืมเขายืมบะเล่เพิ่นมาเมื่อวานนี่แล้วก็เพิ่นสั่งเอาน้ำมันนะน้ำมันเพิ่นก็เมด เสียงรถมาละ
ได้คืนนี่ตุ้มตั้มตุ้มตั้มอยู่
ในพานกอง
โอ้ ไปวะ ได้ใช่ไหม
แต่ใกล้
ได้อีกเลย ได้ไกล เอาอีกแล้วก็ประมาณแต่ไก่
เออ มาไหมกินข้าวนำกัน
ไม่แม่กินไก่ก่อนแล้วสินะ
เออ
ลกขนเรียบอัน สำเร็จเรียบร้อย
กินอยู่
ยังเป็นตัวมันเลย เบรกโต
เด็ดตัวหนึ่ง
โอ้ยคือหมานแต่ว่า ต้มกับไก่นี่นะผ่านไก่เลยนะ
อืม
มามามา
ทางนี้นายยังยังกินอยู่ยังคุยแจวอยู่นี่
แล้ว เจ้านี่ มามาได้
นะเป็นมาเอาน้ำมัน
ลืมหมดตุกเราเลยเนาะ
ไปได้เมื่อเมื่อเลยบ่มื้อนี้นะ
ว่าบ่เมื่อบ่ได้แล้ว
อย่าว่าสิอยู่นำกัน
อยากอยู่น้ำอยู่ได
เอาบ่จะเมื่อบ่ได้แล้ว
อยู่กันหอม
อืม
หลายคืนโพดแหละ
หมูก็จังเมื่อ
บายขึ้นหมดแล้วเนาะ
ได้กับแม่นพอกันแต่ตอน
เมียกับเมื่อยโทษน้ำล่ะ
มาแล้วอยู่ต่อเลย
อันเสียงหมูกับแก้วกับแก๊สนะเพิ่นน่ะซัดแล้วเหือแตกพลาบพลาบออก
เออ เยอะเยอะไปทางอื่นไปเล่นเนาะหมูเดี๋ยว
เออ
มาแต่มีใครได้แล้วคือเดินนั้นเลยนะ
บ่แล้วขึ้นจะไปไล่ก้นเมื่อคืนไปจะเป็นวุ้น
กับมันโง่กลับมาเส้นรถกูบอก
ปีนพวกไม้ลงเลย
มาเพิ่นเพิ่นเห็นเพิ่นสนใจอันตีนไก่
เออ
อยากเห็นหยังอยากเห็นหยัง
เอาแนวเดียวแหละ
เออ เออแม่นอลีบ่ตึกตากอลีบ่
ก็ให้สร้างเพิ่นว่ากันนั่นแหละ
เนาะ
เออ
ได้ยินอยู่ได้
เดี๋ยวเอาเมื่อ
อืมไปลองเบิ่งคันได้ตึกตากแล้วบอกได้เด้อ
จากที่ส่งข่าวเด้อ
ทางปลอดภัยจะได้บ่ได้รวมงานเนาะ
ขอบใจขอบใจ
เออเออ
เมื่อว่ามันนี่
โอ้มันมา
ทีมงานนภาแอดก็เมื่อเลยนะบัดนี้ แล้วก็ทำมาต้มอันนี้ไว้นะ ทีมงานพากันนอนพักผ่อนบัดนี้
รับเลย
ว้าตกขี้โพนวะนะ
รับมาได้ตรงนี้ได้
เอาบัดนี้เราก็สิได้พักผ่อนซะก่อน และคลิปนี้ก็สิได้ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละขอขอบใจที่ติดตามรับชม คลิปหน้าพบกันใหม่